สวัสดีค่ะดาริ่งนะคะ วันนี้ดาริ่งจะพาทุกท่านมาพบกับโปรแกรมยอดฮิตของคลินิก Panacee ค่ะ ซึ่งโปรแกรมยอดฮิตนั่นก็คือโปรแกรม Colon Hydrotherapy นั่นเองค่ะ Colon Hydrotherapy นะคะก็คือการสวนล้างลำไส้นั่นเองค่ะ ซึ่งของทาง Panacee เรานะคะจะทำเป็นระบบปิด ระบบปิดก็คือจะสามารถสวนล้างพวกคราบอุจจาระสิ่งตกค้างภายในลำไส้นะคะ ได้ทั่วถึงทั้งลำไส้ใหญ่เลยค่ะ แล้ววันนี้ดาริ่งจะพาทุกท่านนะคะ ไปพบกับห้อง Colon Therapy ค่ะ ถึงแล้วนะคะ ห้องนี้เป็นห้องให้บริการสวนล้างลำไส้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ หลังจากที่ลูกค้าเข้ามาถึงห้องนะคะ เราก็จะพาลูกค้าเข้าไปเปลี่ยนชุดกันนะคะ จะเป็นเสื้อแล้วก็กางเกงที่ทางเราเตรียมไว้ให้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะพาลูกค้านะคะ มานอนบนเตียงนี้ เพื่อทำการประเมินริดสีดวงทวารหนักนั่นเองค่ะ ว่าสามารถทำได้หรือเปล่าสำหรับขั้นตอนการสวนล้างลำไส้นะคะ เราก็จะมีการสอดท่อเข้าไปนะคะ ซึ่งตัวท่อนะคะก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ เป็นท่อมันจะมีทั้งหมดสองไซส์นะคะ เป็นไซส์เล็กแล้วก็ไซส์ใหญ่นะคะ ซึ่งขนาดพยาบาลจะเป็นคนประเมินให้ค่ะว่าลูกค้าแต่ละท่านเนี่ยเหมาะสมกับท่อขนาดไหนนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ตัวเครื่องจะทำงานโดยการที่ส่งน้ำบริสุทธิ์นะคะ เข้าไปชำระล้างในบริเวณส่วนของลำไส้ใหญ่นะคะ แล้วอุจจาระแล้วก็สิ่งสกปรกทั้งหลายพวกคราบต่างๆค่ะ จะออกมาทางท่อแล้วก็ระบายออกมาทางท่อนี้ล่ะค่ะ ระหว่างที่ทำการสวนล้างลำไส้นะคะ พยาบาลจะมีการนวดบริเวณหน้าท้องนะคะ
เพื่อขับของเสียตลอดเวลานะคะ โดยรวมแล้วใช้เวลาในการสวนล้างลำไส้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที และจะมีห้องอาบน้ำเพื่อให้ลูกค้าทำความสะอาดร่างกายหลังทำเสร็จนะคะ
การเตรียมตัวก่อนที่จะมาทำ Colon Hydrotherapy ก็คือการงดอาหาร สอง ชั่วโมง และไม่อยู่ในระหว่างที่ตั้งครรภ์หรือว่ามีประจำเดือนนั่นเองค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจที่จะเข้ามารับบริการก็สามารถทักเข้ามาที่แชทเพจ Panacee หรือ add ไลน์มาได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ